นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือ shipper ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮม shipper นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มี dollar sign นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อ donate นะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการ donate นะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด LINE OPEN CHA นะครับซึ่งชื่อว่า ATH Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับ Shipper นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่มีไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้และก้าวต่อๆไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับ โอเคครับผมอ่ะเรามา recap กันดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้น part นี้ของ recap นะแล้วก็จะให้แฟนอินเตอร์ได้ดูได้ด้วยนะครับผมจะลงทันทีลงก่อน reaction ของทุกทุกทุกสัปดาห์นะครับโอเคมาพูดถึงการ recap การ อี พี นี้จริงๆก็คือดำเนินเรื่องมานะครับผมจากการที่ต่อจากที่แล้วเหมือนจะได้จูบกันบนดาดฟ้าแต่ก็ไม่ได้จูบกันเนาะเพราะทุกคนขึ้นมาเห็นก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยเกิดแบบเรื่องมันก็เล่าไปจนถึงการที่ตัวเองได้ไป outing ด้วยกันเนาะได้ไปรู้จักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น อี พี ก่อนเนี่ยมันมาในธีมของการที่ว่าเขารู้สึกของการที่แบบเอ๊ะเขากลัวเขาไม่กล้าอยู่ใกล้เขารู้สึกอยากจะทำตัวออกให้เหินห่างตัวของการันนะฮะแต่พอเขาอยู่ไกลเท่าไหร่เขารู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆการันก็ไม่ใช่คนแบบนั้นการันไม่ใช่คนที่รู้สึกเขาต้องกลัวอะไรเขาก็โอเคที่จะ keep space ตรงนั้นนะให้ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นก็หมายความว่าเขายอมที่จะให้ตัวการันเข้ามาในพื้นที่เขาได้มากขึ้นแต่การว่ามากขึ้นเนี่ยทุกๆครั้งที่อยู่ใกล้การันนะมันทำให้เขารู้สึกตัวเล็กลงนะครับตัวอาชิเนี่ยเพราะว่าเราเข้าใจนะเพราะว่าถ้าเราเราไม่ได้ยินความคิดอะ ของตัวการันเลยอะเราเชื่อว่าเวลาอาชีมองการันอะอาชีจะรู้สึกตัวเล็กเสมอนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าการันเขาเก่งไปซะทุกอย่างทำดีทุกอย่างไม่มีจุดไหนด่างพร้อยเลยแต่การที่เขาได้ยินความคิดของการันนอกจากทำให้เขารู้จักเออว่าการันน่ะชอบเขาแล้วอะสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นนั่นคือเขาสามารถรู้ได้ว่าการันก็ไม่ได้ perfect เหมือนกับที่เขามองเห็นแต่แรกแม้คนอื่นจะมองการัน perfect แต่เขารู้ว่าการันไม่ได้ perfect แบบนั้นแล้วว่านี่คือข้อดีของการอ่านความคิดนะฮะเขาทำให้เห็นทั้งด้านเสียและด้านดีของคนคนหนึ่งด้านดีคือเขาชอบเราด้านเสียคือเราได้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนมันทำให้เห็นภาพกว้างขึ้นและเห็นเขาเราเข้าใจคนคนตรงหน้าเราชัดมากขึ้น เรารู้สึกว่าโอเคตอนแรกเขารู้สึกตัวเล็กแหละในความคิดก็รู้สึกตัวเล็กแล้วแต่เขาลืมไปหรือเปล่าว่า ในตอนที่เขาคิดหรือเขาได้ยินเนี่ยมันคือสิ่งที่อยู่ในหัวเนาะแต่มันไม่ได้พูดออกมาไม่ได้กระทำออกมาเพราะฉะนั้นน่ะในมุมกลับกันน่ะคนบางคนเขาคิดนะฮะแต่เขาไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูดเขาไม่ทำร้ายด้วยคนอื่นจากการกระทำเราจะเห็นว่าจะชอบที่เขามีการเปรียบเทียบกับแฟนของตัวปายใน อี พี นี้เนาะเป็นแฟนเก่าและแฟนเก่าก็คือพูดออกมากระทำออกมาให้ปายอึดอัดเลยเราแบบโอ้โหเจ้ากี้เจ้าการมากยิ่งกว่าพ่อของตัวเองอีกนะฮะพูดพูดนู่นพูดนี่จนรู้สึกปายทนไม่ไหวแล้วปายก็ระเบิดออกมาว่าเฮ้ย ที่ฉันเลิกกับเธอเพราะฉันไม่มีความสุขแบบนี้แหละเพราะฉันเจอโดนโทเจ้ากี้เจ้าการสุดท้ายพอฉันออกมาฉันกลับมีความสุขมากกว่าและประโยคสำคัญของปายที่พูดกับตัวอาชีให้สะกิดใจก็คือว่าบางครั้งคนที่ทำให้รู้สึกว่าเราอ่ะอยู่ได้โดยที่เรารู้สึกว่าอยากจะมีความสุขมากขึ้นอ่ะคนคนนั้นต่างหากคือคนที่เราควรจะรัก แล้วพอมันกลับมาคิดเนี่ยมันกลายเป็นว่าการที่เขาอยู่ใกล้ๆการันน่ะการันทำให้เขารู้สึกสบายใจการันคอย take care เขาดูแลเขาปกป้องเขาแม้แต่การพูดถึงเขาให้บุคคลที่สามฟังอ่ะบนเวทีอ่ะยังพูดถึงเขาในแง่ดีเลยเพราะฉะนั้นอ่ะหมายความว่า ถึงเขาจะคิดในมุมมุมหนึ่งที่เขารู้สึกว่าโอเคฉันเออมองเธอแบบนี้หรือแบบไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วพอเขาเข้าใจความคิดของการันมากขึ้นเขาจะรู้ว่าการันไม่เคยคิดกับเขาในแง่ร้ายเลยการันไม่เคยมองเขาในแง่ไม่ดีเลยมีแต่ตัวเขาต่างหากที่กดตัวเองให้ต่ำลงมีแต่ตัวเขาต่างหากที่เปรียบเทียบว่าตัวเองเล็กกว่าตัวการันเหลือเกินแม้การันเขาจะรู้สึกว่าตัวเขา perfect แต่เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นเป็นเรื่องของความ perfect เนาะคนบางคนเขารู้สึกว่าโอเคชีวิตฉันก็แบบเออทำมาฉันก็ได้สิ่งนั้นมาฉันได้สิ่งนี้มาเวลามันพูดมันดูเหมือนกับแบบอะไรก็ได้มาง่ายๆดูมึงเก่งเหลือเกินเรากลับรู้สึกตัวเล็กเวลาคุยกับเขาเคยเป็นไหมครับเวลาเราคุยกับคนที่เก่งมากๆอ่ะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ปกติของเขาเลยก็ได้นะลองคุยกับคนที่สอบได้ที่หนึ่งตลอดเวลาเขาอาจจะเป็นคนที่สอบได้ที่หนึ่งตลอดเวลาอยู่แล้วแต่เวลาเราคุยกับเขารู้สึกว่าเราดูโง่จังเลยเราดูตัวเล็กจังเลยเราดูแบบทำไมไม่เก่งเหมือนเขาจังเลย มันเป็นความคิดที่มันเกิดขึ้นในหัวเราอะนะฮะแต่อย่าลืมนะว่าสิ่งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นในหัวเขาแล้วเขาก็ไม่ได้คิดสิ่งนั้นกับเราด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดใจให้มันกว้างขึ้นมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนตรงหน้าเราอาจจะเป็นคนที่นิสัยดีมากๆเลยแล้วเขาไม่เคยกดใครให้ดูต่ำกว่าเขาเลยเขาอาจจะเป็นคนที่ถ่อมตัวมากๆเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นทุกคน บางครั้งอ่ะบางทีอ่ะการที่เรารู้สึกไม่ดีกับใครหรือมองคนอื่นในแง่ลบอ่ะมันอาจจะเกิดจากความคิดลบๆของเราเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบเป็นปกติมากๆคนคนเราจะหาวิธีวิธีหนึ่งในการทำให้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะปลอดภัยจากคนที่เก่งกว่าหรือปลอดภัยจากคนที่รู้สึกว่าทำให้เราด้อยลงอ่ะโดยการพยายามมองให้เขาเป็นแง่ลบเพื่อกดเขาให้ต่ำลงโดยที่ไม่รู้ตัวแต่การที่เรากดเขาให้ต่ำลงผ่านความคิดของเราที่เป็นแง่ลบอ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราโดนกดตัวเองไปในตัวในทางกลับกันเหมือนกันหมายความว่าเราพยายามจะทำให้เขาดูด้อยลงแล้วแหละหรือพยายามจะหาจุดด้อยของเขามันยิ่งทำให้รู้สึกเราด้อยลงไปอีกเช่นกันเพราะว่าเรามีความคิดที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ มันไม่มีคุณค่าเมื่อเทียบกับเขาสิ่งนี้มันเป็นอยู่ในความคิดของของของอาชิพออาชิเห็นภาพเนี่ยพออาชิเข้าใจหรือได้ยินเสียงของการันน่ะอาชิก็เลยแบบว่ารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วการันไม่เคยมองเขาในแง่ไม่ดีเลยว่ะการันไม่เคยพูดถึงเขาในแง่ร้ายเลยการันไม่เคยคิดถึงเขาในแง่ลบเลย แล้วคนคนนี้เราควรจะทำกับเขาในแง่ของการที่ว่าเราควรจะรู้สึกต่ำต้อยหรือรู้สึกด้อยเวลาอยู่กับเขาหรอหรือไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่าด้อยอ่ะมันคือการที่เรารู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่กับการที่เรารู้สึกกับเวลาเขาอยู่กับเขาอ่ะ มันมีแค่ความคิดของเราที่ทำที่กดเราให้ด้อยลงนะแต่จริงๆแล้วเวลาอยู่กับเขาอ่ะเขาทำให้เราสบายใจมากๆเลยเขาคอยปกป้องเรามากๆเลยเขาคอยเป็นห่วงเราในหลายแง่มุมคอยเป็นคนคิดในเป็นห่วงเราในทุกๆจุดเป็นว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วคอยดูแลเราแบบว่าที่เหมือนกับสิ่งที่เรากระทำอยู่ตอนเนี้ยเขาไม่ได้มองเราเป็น แย่กว่าเขาหรืออะไรเลยแต่มองด้วยเราเก่งกว่าเขาด้วยซ้ำในบางเรื่อง เรารู้สึกว่าคนแบบนี้ควรรู้สึกว่าเฮ้ย คนคนนี้พิเศษว่ะคนคนนี้มันไม่ใช่คนที่เราควรจะเกลียดอ่ะคนคนนี้ไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าเราต้องดูต่ำต้อยไปกับเขาเรามีข้อดีบางแล้วมาทำให้เราเห็นข้อดีมากขึ้นด้วยเรารู้สึกว่าการันน่ะ กำลังช่วยให้อาชีเห็นข้อดีในตัวเองสิ่งที่อาชีกำลังพูดอยู่ ว่าตัวเขาทำงานอาชีพนี้ตัวเขาทำงานแบบนี้ตัวเขาคอยจัดแจงเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่พอตัวการันเขาจับจุดได้เขาเอาไปพูดให้เป็นแง่ดีเขาเอาไปพูดในสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าตำแหน่งของอาชีพเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในบริษัทนะฮะตำแหน่งที่คอยจัดแจงดูแลคนนู้นคนนี้หรือความหรือสิ่งที่ตัวของอาชีพเป็นอ่ะเขาคอยคอยจัดแจงดูแลคนนั้นมันกลายเป็นสิ่งที่น่ารักและดีมากๆจนคนอื่นอิจฉาโดยที่เขาไม่รู้ตัว อืมแล้วเรารู้สึกว่าเขาพูดได้พูดได้ดีมากๆในมุมของการที่ว่าเรา เขาเปิดเรื่องได้ presentation ได้ดีมากโดยการที่ว่า เออคุณรู้ไหมว่าทุกอย่างที่มันเพียบพร้อมพร้อมสรรพให้ใช้เนี่ยมันเกิดจากคนคนหนึ่งเตรียมให้คุณนะแล้วคนคนนั้นคืออาชิ คือแค่ประโยคแค่เนี้ยมันทำให้เห็น mindset ของคนเลยนะฮะ ว่าถ้าคนคนหนึ่งแค่รู้จักอาชีเขาจะไป present แค่ว่าเอออาชีก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเรียบง่ายอายุสามสิบนะครับเขาเป็นคนที่แบบว่าเออใจดีคอยช่วยเหลือคนอื่นนะฮะเป็นคนที่เหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วอาชีเนี่ยเป็นคนที่ไม่คิดอะไรซับซ้อนเลยเป็นคือเขาใช้พายแบบนี้ก็ได้ แต่ไม่เขาพูดโดยการที่เขาเห็นว่าอาชีมีค่าแค่ไหน โดยการพูดแค่ว่าพูดโดยการที่ว่า พูดสิ่งที่อาชีทำและเป็น benefit กับคนอื่น และเป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วมันมีค่ามากกว่าที่เขาคิดที่คนอื่นเห็น แล้วมันเกริ่นแบบมันเกริ่นแบบ touch ใจอะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าประโยคที่การันพูดอะ ถ้าเขาพูดแบบนี้กับแม่บ้าน พูดแบบนี้กับรปภรปภจะดูสำคัญทันที แม่บ้านจะดูสำคัญทันที คือเราเคยคิดแบบเนี้ยทุกครั้งเลยเวลาเราแบบเพราะที่ที่ออฟฟิศเราจะมีแม่บ้านเนาะแล้วก็มีรปภ ทุกๆครั้งแบบวันสำคัญจะเอาขนมไปฝากเขาทุกๆวันสำคัญจะถ้ามีแต๊ะเอียใส่ซองปีหมองปีใหม่อะไรก็จะให้เขานะฮะเพราะความรู้สึกคือเขาสำคัญมากๆเลยเพราะเขาทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเยอะมาก ห้องน้ำเราสะอาดได้ก็เพราะเพราะเขาเออการน้ำมีน้ำร้อนก็เพราะเขาตู้เย็นของแบบสะอาดตลอดมีคนเคลียร์ของที่มันเสียๆให้ก็เพราะเขาพื้นสะอาดขยะโดดแบบไม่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 รกก็เพราะเขา คือเราขาดเขาไปไม่ได้นะฮะแต่มันเป็นตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าเราแค่ไม่เคยเห็นเขาในสายตาเลยเหมือนเขาไม่มีตัวตนอยู่ในออฟฟิศเลยก็ได้อะ คือบางครั้งอะพอมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย พอเราเข้าใจเรื่องพวกเนี้ยเราจะเห็นคุณค่าของคนคนหนึ่งมากขึ้นนะฮะแล้วยิ่งเรามาดูดวงอะเรารู้สึกว่าเราเห็นคนที่ perfect มีสิ่งที่ไม่ perfect เราเห็นคนที่ perfect แต่ไม่เคยดูถูกคนอื่น เราเห็นคนที่ไม่เก่งอะไรเลย แต่กลับเป็นคนที่อีโก้สูงมากๆ เราเห็นคนที่ ระดับล่างมากๆเลย แต่จิตใจดีมากๆ เราเห็นคนที่ระดับสูงมากๆเลย แต่จิตใจร้ายกาจมากๆ คือมันทำให้เห็นรู้สึกว่า คนบางคนมันตัดสินกันด้วยสิ่งภายนอกไม่ได้ แต่คนทุกคนมันมีค่าในตัวของเขาเอง มันอยู่ที่ว่าเขาจะเห็นค่าในตัวเขาหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เห็น ถ้าเราถ้าเขารู้จักเรา เราอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ที่ดึงคุณค่าในตัวเขาออกมา เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่การันกำลังทำกับอาชีนะฮะการันกำลังดึงคุณค่าในตัวอาชีออกมา และเวลาคนคนเราจะชอบใครสักคนหนึ่งอะฮะ มันคือคนที่รู้สึกว่าหนึ่งอยู่แล้วมีความสุข สองนะครับผมคือคนที่เขาเห็นคุณค่าของเรา และสามคือคนที่ทำให้เรามีเอ่อทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่ากับเขาเช่นกัน แล้วตอนนี้การันกำลังทำแบบนั้นหนึ่งทำให้อาชีมีความสุขสองทำให้อาชีเห็นคุณค่าในตัวเขาเอง step สาม step สุดท้ายสุดท้ายเนี่ยอาอาชียังแค่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอสำหรับการัน อันเนี้ยคือเขาต้องไปเคลียร์ตัวเองเดี๋ยวเขาต้องต้องเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการถ้ามันไม่ครบสามสิ่งเนี่ยมันจะเหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมนะฮะเพราะมันจะเหมือนกับว่าเราอะ รับอย่างเดียวไม่เคยให้เลยมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่มีค่าต่างตอบแทนกันเพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวอาชีต้องเกิดความรู้สึกของการที่ว่าเอ้ยแล้วถ้าเราคบกับเขาอ่ะเขาควรจะคบคนที่ดีกว่าดีไหมเรามีค่าอะไรให้เขา เออเราทำให้เขามีค่าหรือเปล่าซึ่งบางครั้งคำว่ามีค่าไม่จำเป็นต้องให้เป็นเงินนะแต่คำว่ามีค่ามันอาจจะเกิดจากการที่ว่าตัวเขาเอง สร้างความสุขให้กับการันหรือเปล่าตัวเขาทำให้การันมีพลังงานใช้ชีวิตในแต่ละวันหรือเปล่าตัวเขาทำให้การันมีความสุขมากขึ้นหรือเปล่าหรือตัวเขาทำให้รู้สึกการันอยากมีความสุขมากขึ้นหรือเปล่าเหมือนที่ปายรู้สึก เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าต้องเติมให้กันในรูปแบบของเงินหรือของมีค่าแต่บางทีมันเติมให้กันในรูปแบบของพลังงานใจพลังงานความรู้สึกก็ได้ เราว่าอันนี้คือสิ่งที่อาชีกำลังไล่ step by step ไป step ที่หนึ่งคือรู้แล้วว่าเขาหวังดีเขาทำให้เรามีความสุข รู้แล้วว่าเขามองเราแบบมีคุณค่ามันเหลือแค่ว่ารู้หรือยังว่าเราจะมีคุณค่าพอสำหรับเขาหรือเปล่าในแง่ไหนแง่หนึ่ง อี พี หน้าเราจะเห็นเนาะเพราะว่าเขาจะแบบว่ามาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นทำงานด้วยกันมากขึ้นมันจะเห็นมุมน่ารักของความคิดการันมากขึ้นแล้วจะรู้ว่าการันเป็นคนที่ ไม่ใช่คนที่คิดร้ายกับใครไม่พอนะฮะเขาเป็นคนให้เกียรติคนด้วยเขารู้จักกาลเทศะด้วยเขารู้ว่าอะไรควรไม่ควรและเขารู้ว่าต้องการรักษาระยะห่างด้วยเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าอาชีชอบเขาหรือเปล่า แล้วเขาทำทุกอย่างเนี่ยโดยที่เขากังวลและเขาคิดไปล่วงหน้าแล้วอะ บางครั้งเราไม่เห็นความกังวลนั้นผ่านการกระทำของเขาเลยเราไม่เห็นความเงินเงินผ่านการกระทำที่นิ่งๆของเขาเลย มันเปรียบให้เห็นว่า อาชีกำลังรู้ความลับบางอย่างที่คนบางคนไม่เคยบอกกับเขาเลยแล้วมันสังเกตไม่ได้จากกายภาพมันอ่านภาษากายไม่ได้ แต่เขากลับรู้สิ่งนั้นน่ะ มันทำให้เขามันรู้สึกว่ามีค่ามากนะกับพลังที่เขาได้มาเขามาทำให้รู้ว่าคนที่รักเขาคือใครและใครคิดอะไรกับเขา เช่นกันกลับมา <coughs> ถ้าดูคนปกติทั่วไปที่เราไม่มีความสามารถแบบเนี้ย เราแทบไม่รู้เลยนะคะว่าคนที่นิ่งๆอยู่ตรงนั้นน่ะรู้สึกยังไงกับเราเราไม่รู้เลยว่าเขาหวังดีกับเราแค่ไหนเราไม่รู้เลยเขาคิดร้ายกับเราหรือเปล่าเราไม่รู้เลยว่าตัวเขาคนนี้มองเรามีค่าแค่ไหน อืมเพราะฉะนั้นน่ะในชีวิตจริงมันยากกว่านั้นมันยากมากที่อาชีจะเข้าใจว่าการันน่ะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีถ้าอาชีมีพลังเนี่ยอาชีจะไม่เข้าใจเลยและอาชีจะรู้สึกตัวเองต่ำต้อยตลอดเวลาเพราะการันก็ไม่เคยพูดออกมาเหมือนกันว่าคุณมีค่าแต่สิ่งนั้นน่ะมันจะสังเกตได้จากการกระทำไม่ใช่เวลาคนรักกันนะฮะคนรักกันไม่สามารถบางทีเขาไม่ได้บอกกันหรอกครับว่าเขารักกันแต่การกระทำบางอย่างการที่เขา take care เราบางอย่างเช่นอยู่ดีการันก็มาจับเออแบบว่ามามาขัดขวางไม่ให้เราโดนต่อยแบบมาช่วยเรามาช่วยเหลือเรามาช่วยงานเราดึกๆนะฮะหรือพูดถึงเราในแค่แง่ที่ดีต่อบุคคลที่สาม เวลาเราพูดถึงใครอะครับให้คนบุคคลที่สามฟังเราควรพูดถึงคนนั้นในแง่ดีนะฮะ มาทำให้เราเห็นนะว่าจริงๆแล้วเขาใส่ใจเรา มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาดูแล take care เราห่วงเรานู่นนี่นั่นแม้มันจะไม่ยินไม่ได้ยินเสียงในหัวไม่ได้ยินความคิดของเขาแต่การกระทำเหล่านั้นมันเป็นการกระทำที่มันนุ่มนวลมากมันถึงบอกว่าเวลา เราจะคิดถึงใครเวลาเราจะนึกถึงความรู้สึกใครเรารู้สึกว่าสิ่งแรกที่มันทำให้เห็นใน อี พี หนึ่งจนถึง อี พี นี้เลยคือการที่ว่าบางครั้งถ้าเราอ่านใจคนไม่ออกอะสิ่งที่เราควรทำเวลาควรอะไรให้ทำอะไรดีๆให้กับเราอะเราควรขอบคุณเขา ถ้าเราไม่ขอบคุณเขาตรงหน้าหรือไม่มีโอกาสขอบคุณเราควรนึกถึงซาบซึ้งว่าสิ่งที่เขาทำให้มันดีแค่ไหนเช่นสิ่งที่เขาทำให้เราอ่ะมันมีที่มาแบบไหนลองขับไปถามว่าทำไมทำไมเขาถึงทำทำไมเขาถึงทำแบบนั้นทำไมสักสามรอบจะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะที่เขาทำแบบนี้ให้กับเราหรือคิดง่ายๆทางนึงคือลองนึกย้อนไปสิว่าคนคนนึงทำแบบนี้ให้กับเราเพราะอะไร มันต้องผ่านกี่ขั้นตอนถึงจะมาถึงจุดนี้ถ้าเรามองเห็น step ก่อนที่มันจะมาเป็นภาพอะครับ เราจะรู้สึกว่าเราจะซาบซึ้งกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ง่ายมากๆเลยแล้วทำให้เรามีความสุขมากขึ้นมากๆเลยลองไปทำดูแล้วกันรู้สึกว่าเราเคยทำพี่แยมเคยทำแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลมากๆนะครับผมรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเออ มันทำให้เราซาบซึ้งกับคนอื่นๆรอบข้างได้ง่ายมากๆแม้ไม่จำเป็นว่าต้องให้เขาทุกอย่างหรือไม่จำเป็นต้องรับทุกอย่างจากเขาแต่รู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าของคนที่อยู่รอบๆว่ามันมีส่วนบางเสี้ยวหนึ่งของการกระทำการกระทำหนึ่งที่มันมีที่มาที่ไปหรือถ้านึกไม่ออกเราลองนึกถึงตัวเองก็ได้ครับบางทีเราจะเตรียมของขวัญให้เพื่อนสักชิ้นหนึ่งอะเราต้องไปเดินหา เราต้องไปคิดเราต้องไปเลือกว่าเขาจะชอบสิ่งนี้หรือเปล่า มันมีเวลาของมันนะครับมันมี process ของมันเราเสียเวลาครึ่งวันให้กับเพื่อนคนหนึ่งเราเสียเวลาสองชั่วโมงหรืออาจจะเป็นแม้แต่สิบห้านาทีที่มีค่าของเราให้กับคนคนหนึ่งเพราะว่าเรามัวแต่คิดว่าเขาอยากได้หรือไม่ได้อะไรเราใช้เวลาตรงนั้นไปกับเขา จะมากจะน้อยแค่ไหนแต่มันคือให้เวลากับสิ่งสิ่งนั้นเช่นกันถ้าสมมติเราได้รับของจากใครมาถ้าเป็นแค่ของขวัญมันก็เฮ้ยเธอฉันดีใจมากเลยนี่คือของที่เขาให้เธอให้ฉันฉันรู้สึกฉันอยากได้สิ่งนี้มาตั้งนานแล้วแต่เธอลืมคิดไปหรือเปล่าว่าของสิ่งนั้นมันอาจจะเกิดจากการที่เขาเดินหามาแล้วสี่ห้างก็ได้ห้าห้างก็ได้หกห้างก็ได้เพื่อจะเจอไอ้สิ่งนี้ คือมันไม่เราบางทีเราเห็นแต่ของเราเห็นแต่ value ของของที่ได้เราคิดถึงมูลค่าของมันโดยที่เราลืมไปว่าระหว่างทางมันยากแค่ไหน อืมเราเคยเป็นเราเป็นคนที่ชอบวาดรูปให้คนนะนะพอเราวาดรูปให้ใครคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยมันจะเห็นเลยว่า เขาอะใครใครคนที่รับไปเขารู้สึกหรือเขาเข้าใจในมูลค่าของชิ้นนี้ในแบบไหนถ้าคนที่เห็นเป็นแค่รูปก็จะบอกว่าเอ้ยแกไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเหมือนฉันเลยอะ อันนี้คือจบเลยนะฮะแต่คนบางคนน่ะถึงให้ไม่เหมือนนะฮะแต่เขาเขาจะรู้สึกว่าแกนี่แกใช้เวลาวาดกี่วันเนี่ย แกใช้เวลากี่อาทิตย์มันไม่ได้ว่าแบบวาดแค่วันสองวันแน่ๆมันต้องวาดนานกว่านั้นแน่ๆเลยเธอทำมันโอ้โหเธอใช้เวลานานแค่ไหนขอบคุณมากๆนะเว้ยแกคือแบบแกให้เวลาฉันเยอะมากกับความแบบคือคนแบบเนี้ยคือคนที่เราควรเก็บไว้เป็นเพื่อนนะรู้สึกว่าเราเราที่เราวาดรูปให้เขาอ่ะไม่ใช่เพราะว่าหนึ่งเพราะเราอยากให้สองอ่ะมันเป็นการพิสูจน์ด้วยว่าคนตรงหน้าเราเขามีนิสัยแบบไหนแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ซาบซึ้งกับการกระทำของเราแล้วเขาเป็นคนไม่ดีนะฮะ เขาอาจจะมีดีในแง่มุมอื่นอันนี้ต้องชั่งน้ำหนักเอาแต่ความรู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นว่าแต่ละคนมันมีมุมมองต่อการได้รับของในแบบไหนได้ชัดขึ้นมากๆเลยหรือการเรารู้สึกว่าพวกวันเราถือว่าวันวันเกิดเนี่ยคือวันสำคัญของชีวิตวันปีใหม่วันพวกนี้เป็นวันสำคัญของชีวิตเพราะอะไรวันเกิดมันทำให้เห็นว่าใครอ่ะ ที่เข้ามาหาเราในวันที่วันที่เราเกิดหรือของขวัญมาให้เราหรืออะไรก็ตามมันเป็นวันที่นอกจากทบทวนตัวเองแล้วอ่ะมันยังทบทวนด้วยว่าคนที่อยู่รอบข้างเราอ่ะเขามีคุณค่าหรือเขาสำคัญกับเราแค่ไหน โหเราว่าเราถึงว่ามันถึงบอกว่าสิ่งที่อาชีได้เห็นใน อี พี เนี่ยมันคือคำตอบหรือเป็นคีย์สำคัญของชีวิตของคนหลายๆคนเลยนะว่าบางทีเราได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาทำมากน้อยแค่ไหนบางครั้งสิ่งที่อาชีกำลังรู้สึกกังวลนะมันกลับเป็นว่าการันต่างหากที่เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆอ่ะมากกว่าที่เขาเห็นด้วยซ้ำมากกว่าที่อาชีเห็นด้วยซ้ำสิ่งที่การันน่าอิจฉาไม่ใช่อิจฉาว่าการันเป็นคนเก่งนะฮะแต่สิ่งน่าอิจฉามันคือสิ่งว่าการันน่ะเขาเห็นคุณค่าของคนอื่นน่ะ มากน้อยแค่ไหนซึ่งมันมากกว่าที่อาชีกำลังมองเห็นคุณค่าคนอื่นขนาดนั้นแหละเออเขารู้สึกว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่แบบ เฮ้ยนี่แหละ คืออาชิได้เข้าใจแล้วว่าเขาขาดสิ่งนี้ไปแม้และอีกอย่างหนึ่งคือเขาขาดมองเห็นคุณค่าของตัวเองไปว่าจริงๆการที่ตัวเองไปช่วยเหลือคนอื่นทำดีกับคนอื่นคอย support คนอื่นเติมเต็มให้คนอื่นทำให้อยากให้คนทำงานสบายๆ มันคือคุณค่าในตัวเขาที่เขาลืมมองว่าเขาก็เด่นเขาก็เก่งไม่มีใครทำตรงนี้แทนฉันได้นะเว้ยแต่ฉันทำอย่างนั้นได้เขาลืมให้คุณค่ากับตัวเองเช่นกัน อืมเราชอบที่ความรักมันไม่ได้ไปใสๆแบบคนรู้ใจกันฉันเข้าใจเธอฉันอ่านใจเธอออกแล้วฉันรู้เลยว่าเธอรักฉันแล้วจะรักกันตุ้มตามเลยมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะเราชอบที่เรื่องมันค่อยๆเล่าค่อยๆเข้าใจแล้วมันทำให้ก่อนที่จะรักใครสักคนหนึ่งมันต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไร เราชอบวิธีการเล่าของเขานะมันละเมียดดีและตอนจบมันจบได้ดีมากตรงที่ว่ารถอะตอนขาไปอะ outing มันเร็วมากแล้วขากลับมันวิ่งช้ามากมันเหมือนอยากหยุดเวลาไว้ตรงนั้นอยากมีเวลาอยู่กับสองคนอยากจะใช้เวลาร่วมกันอยากจะให้เวลานี้มัน slow motion ที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นคือความคิดของตัวการันนะฮะเช่นกันเรารู้สึกว่าตอนอาชีขากลับก็คงอยากให้เวลานั้นมันอยู่นานขึ้นเช่นกันทีนี้มาถึงอีกคู่หนึ่งนั่นคือร็อกนะครับผมร็อกนี่น่าจะเริ่มชอบพี่ปายนิดๆนี่แหละแต่ปายจะไปชอบตัวอาชีเนาะก็ต้องรอดูตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงตอนต่อไปปีใหม่ด้วยคงจะเฮฮาน่าดูสนุกสนานน่าดูแล้วก็อีกคู่หนึ่งคือจินตะนะครับผมอืมจินตะเนี่ยคือเขามาในแบบ คือต้องยอมรับว่าตัวจินตะเองอ่ะเขา เอ่อ คือเขาจะเป็นคนบุคลิกที่มันแตกต่างจากตัวอาชิโดยสิ้นเชิงเนาะเพราะด้วยความที่ตัวจินตะเขาจะเป็นเขาเป็นคนที่เก็บตัวมาตลอดเพราะฉะนั้นเขาจะมีความกลัวหรือแวดระวังคนอยู่แล้วแล้วเขาเป็นความ panic สูงๆอยู่แล้วเนาะเขาเป็นคนคิดไปก่อนทุกไปก่อนเพราะฉะนั้นเวลาเขาเกิดความสามารถแบบนี้ขึ้นมามันทำให้เขา panic กังวลไปก่อนไม่อยากได้ยินความคิดคนอื่นเลยกลัวเพราะเขาเป็นคนที่ introvert แบบกดตัวเองหมายความว่าจริงๆเขาไม่ได้คนเก่งอะไร แต่เขาพยายามทำตัวเองให้ดูเก่งดู proud ทำให้คนอื่นมองว่าเขาเก่งเพื่อกดความอ่อนแอในตัวเองไว้ไอ้ความอ่อนแอตรงนั้นนะคือการที่เขากลัวว่าคนอื่นจะกดเขาคนอื่นจะทำร้ายเขาพูดไม่ดีใส่เขาถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะไม่มีแรงทำอะไรเลย แต่การที่เขาอ่านใจออกอ่ะมันทำให้เขารู้จักมิน น้องคนส่งของที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย เขามองเราในแง่ดีว่ะไม่เขาเป็นวัยรุ่นที่มองในแง่บวกเป็นไงเป็นวัยรุ่นที่ทัศนคติดีเป็นวัยรุ่นที่ใจใจดีทำให้เขามองมินเปลี่ยนไปเช่นกันทำให้เขารู้สึกเขากลัวมินน้อยลงด้วย เออแล้วก็รู้สึกอยากจะเอ็นดูมินมากขึ้นด้วยเขาเป็นนิสัยของการเอ็นดูแบบว่าเป็นคน take care อยู่แล้วแล้วพอเห็นมินเป็นยังไงเขาก็อยากจะ take care น้องคนนั้นโดยที่ไม่รู้ตัวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความชอบรู้สึกคู่นี้มันน่ารักดีนะครับผมเออมินมันเหมือนกับชอบเลยอะตั้งแต่เห็นรู้สึกว่าพี่คนเนี้ยคุณลุงคนเนี้ยใจดีจังเลยแต่ตัวของจินตะเองอะกลับแค่รู้สึกว่ายังกลัวอยู่ยังระแวงอยู่เพราะจินตะเขาเพิ่งได้พลังนี้มาใหม่ๆเขายังไม่รู้ว่าเขาต้องจัดการกับมันยังไงนะแต่แน่ๆการที่เขาทำแบบเนี้ยมันก็แสดงความเป็นห่วงของตัวมินมากๆเลยแหละอืมโดยที่เขาไม่รู้ตัวเหมือนกัน อ่ะก็ถือว่าจริงๆแล้วจินตะเขาเป็นพื้นฐานเป็นคนดีคอย take care คนอยู่แล้วนะฮะเออแต่แค่พอมันจะเป็นจังหวะแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยเหมือนกับแบบ เฮ้ยกลัวก็กลัว take care ก็อยากจะ take care มันเป็น feeling แบบนั้น <laughs> ก็น่ารักดีต้องยอมรับว่าจูเนียร์เล่นได้น่ารักมากๆอืมอ่ะรอดูตอนต่อไปนะครับผมจริงๆเรื่องเขามันน่าจะเติมได้เยอะเลยนะเพราะว่าตัวตัวซีรีส์ที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ไทม์ไลน์ของคู่นี้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้นะฮะแต่ตอนนี้น่าจะมีเวลาเต็มเปี่ยมเต็มพิกัดอืม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันกับการ recap นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดู reaction ไม่ได้ชาวต่างชาติ inter fan นะครับขอโทษด้วยนะครับผมอย่างนั้นทุกคนจะสามารถมุด วี พี เอ็น มาดูได้ถ้าใครไม่สามารถมุด วี พี เอ็น มาเป็นประเทศไทยได้ก็ เสียใจว่าทำยังไงก็ฟัง recap ไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอโทษจริงๆแล้วก็หวังว่าเอ่อจะมีทางแก้ในเร็ววันนะครับผมกับทางเรื่องปัญหาตรงนี้เนาะเราก็อยากให้น้องของเราแสดงออกมาซีรีส์แล้วมีโอกาสแบบว่าให้คนรู้จักผลงานของน้องมากขึ้นเนาะกลายเป็นว่าผลงานต้องอยู่ในแค่ประเทศไทยมันก็ไม่ควรเนาะเออมันทำให้หลายๆมันทำให้ขาดโอกาสในการต่อยอดหลายๆอย่างไปรวมถึงแบบว่าการแจ้งเกิดของจูเนียร์หรือตัวของมาร์คเนี่ยที่คู่กันเนี่ยมันก็ ไม่โอเคคือเรารู้สึกว่าผลงานอ่ะเขาทำออกมาได้ดีมากทำมันเนียบมากทำออกมาแบบโหจัดเต็มมากๆน้องทุกคนดูตั้งใจมากแล้วมันเป็นผลงานที่แบบ เราไม่รู้จะเห็นเตนิวกลับมาคู่กันอีกในอีกกี่ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆอะไรเงี้ย เสียใจคืออยากให้ จี เอ็ม เอ็ม แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะแต่ลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นก็แรงจริงๆแหละน่าจะ เสียดายเสียดายมาก โอเคครับอ่ะเอาไว้มีโอกาสคุยกันต่อในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะกับตอนตอนที่สี่ของ Cherry Magic วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย